การที่ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศประกอบอาชีพทางการเกษตรสามารถปลูกพืชได้ตลอดปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกพืชชนิดเดียวอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดปัญหาการแพร่ระบาดของแมลงศัตรูพืชอย่างรุนแรงขณะที่การสำรวจขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ระบุว่าประเทศไทยใช้ยากำจัดแมลงศัตรูพืชเป็นอันดับห้าของโลก ใช้ยากำจัดวัชพืชเป็นอันดับสี่ของโลกและนำเข้าสารเคมีทางการเกษตรเป็นเงิน สามหมื่น ล้านบาทต่อปีซึ่งผลของการใช้สารเคมีทางการเกษตรครั้งนี้พบว่าในแต่ละปีมีเกษตรกรไทยเสี่ยงต่ออัตราการเกิดโรคมะเร็งมากกว่ากลุ่มอาชีพอื่นๆนอกจากนี้ยังพบสารพิษปนเปื้อนในดินน้ำและตกค้างอยู่ในผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งทำให้สูญเสียความสมดุลของแมลงศัตรูพืชและแมลงที่เป็นประโยชน์ การใช้พืชสมุนไพรจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ผลิตสารป้องกันแมลงศัตรูพืชทดแทนการใช้สารเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งไม่มีความเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตและสภาพแวดล้อมและมีคุณสมบัติในการเป็นสารไล่แมลงศัตรูพืชเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นการใช้สารเร่งพอดเจ็ดที่ผลิตโดยกรมพัฒนาที่ดินจะสามารถทดแทนการใช้สารเคมีทางการเกษตรซึ่งขั้นตอนการปฏิบัติไม่ยุ่งยากและยังสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมาก สารป้องกันแมลงศัตรูพืชที่ผลิตจากสารเร่งพอดเจ็ดเป็นสารสกัดอินทรีย์ที่ได้จากการหมักและย่อยสลายพืชสมุนไพรโดยกิจกรรมจุลินทรีย์ในสภาพที่มีออกซิเจนได้ของเหลวสีน้ำตาลใสประกอบด้วยกรดอินทรีย์ประเภทต่างๆและสามารถไล่แมลงที่สกัดได้จากพืชสมุนไพรชนิดนั้นๆใช้ในการป้องกันแมลงศัตรูพืช ส่วนสารเร่งพอดเจ็ดเป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการหมักและย่อยสลายพืชสมุนไพรชนิดต่างๆในสภาพที่ไม่มีออกซิเจน เพื่อผลิตสารป้องกันแมลงศัตรูพืชสำหรับจุลินทรีย์ในสารเร่งพอดเจ็ดจะเป็นยีสต์และแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ในการสกัดสารป้องกันแมลงศัตรูพืชสมุนไพรที่นำมาใช้ก็แยกเป็นสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพควบคุมเพลี้ยได้แก่ยาสูบดีปลีหางไหลกลอยและพริก ส่วนสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพควบคุมหนอน เช่นหนอนกระทู้ผัก หนอนใยผัก ได้แก่ สะเดา หนอนตายหยาก และขมิ้นชัน ซึ่งทั้งนี้ทางกรมพัฒนาที่ดินได้แนะนำส่วนผสมในการผลิตสารป้องกันแมลงศัตรูพืช จะประกอบด้วยพืชสมุนไพร สามสิบ กิโลกรัม กากน้ำตาล สิบ กิโลกรัม น้ำ ห้าสิบ ลิตร และสารเร่งพอดเจ็ด หนึ่งซอง สำหรับระยะเวลาในการหมักจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วัน ขึ้นกับความหนาแน่นของพืชสมุนไพรชนิดนั้น ดังนั้นกรมพัฒนาที่ดินจึงได้รวบรวมภูมิปัญญาหมอดินอาสาเกษตรกร ซึ่งได้ประยุกต์ใช้สารเร่งพอดเจ็ด มาผลิตสารป้องกันแมลงศัตรูพืช โดยได้ให้หมอดินอาสาเกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ปัญหาและหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน ตลอดจนมีการสาธิตทดสอบและให้เกษตรกรมาร่วมประเมินผลในพื้นที่ปลูกผักของเกษตรกร เพื่อความชัดเจนของผลที่ได้สำหรับเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกวิธีการไปใช้ รวมถึงการขยายผลถึงระดับชุมชนอย่างแพร่หลายยิ่งขึ้น
วันที่ให้เกษตรกรมาร่วมกันทำสารอินทรีย์เนี้ยนะ ก็จะมีสูตร ป้องกันหนอน นะแล้วก็เพลี้ยต่างๆแล้วก็มีด้วงหมัดผักซึ่งเป็นศัตรูตัวร้ายของเกษตรกรนะคะ วัสดุที่ใช้เนี่ย ที่เหมาะสมคือหาง่ายในพื้นที่เกษตรกรไม่ต้องไป ซื้อหามากมายถือเป็นการลดต้นทุนไปด้วยเกษตรกรสามารถที่จะปลูกเองใน ในพื้นที่ที่เขาปลูกผักได้ ก็เช่นพวก สมุนไพร ที่เป็นพืชสวนครัวของคนไทยอ่ะนะคะ เช่นพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้เราพยายามเลือกสูตรที่ง่ายๆก็จะเอามาหมัก
โครงการวิจัยชุดจัดการทรัพยากรที่ดินแบบบูรณาการ โดยเกษตรกรมีส่วนร่วมในพื้นที่ปลูกผักภาคกลางได้นำเสนอสูตรที่น่าสนใจ อาทิ สูตรไล่เพลี้ยต่างๆ และหนอนทุกชนิด ซึ่งประกอบด้วยกลอยสด บอระเพ็ด สาบเสือ ขี้เหล็ก ใบยูคาลิปตัส ใบโหระพา ข่าสด สะเดา ใบสะระแหน่ พริกขี้หนู ฟ้าทลายโจร ใบน้อยหน่า ตะไคร้หอม ต้นดาวเรืองหรือดอก ผลมะกรูด เกล็ดเม็ด เกลือเม็ด ยาสูบ น้ำหรือน้ำมะพร้าวอ่อน กากน้ำตาล และสารเร่งพอดอเจ็ด หนึ่งซอง โดยจะต้องสับพืชสมุนไพรให้เป็นชิ้นเล็ก ทุบให้ละเอียด หลังจากนั้นนำพืชสมุนไพรใส่ถัง และละลายกากน้ำตาลในน้ำ แล้วใส่สารเร่งพอดอเจ็ด ผสมให้เข้ากันนาน ห้า นาที หลังจากนั้นให้เทสารละลายใส่ลงในถังหมัก คลุกเคล้าและคนให้เข้ากัน ส่วนการปิดฝาถังไม่ต้องแน่น ตั้งทิ้งไว้ในที่ร่มและคนทุกวันใช้ระยะเวลาในการหมัก ยี่สิบเอ็ด วัน
โดยทั่วไปแล้วการหมักสารอินทรีย์พวกนี้เรา เราจะใช้อัตราส่วนของวัสดุต่อกากน้ำตาล ประมาณสามต่อหนึ่งนะคะทั่วๆไปเลยเป็นสูตรที่เรารับทราบทั่วไปเอาสามต่อหนึ่ง ถ้าวัสดุสามสิบกิโล น้ำตาลก็สิบกิโลนะคะ หมักไว้นำมาใส่ในถัง ใส่น้ำใส่กากน้ำตาลใช่ไหมคะใส่ก็ใส่น้ำ ประมาณห้าสิบลิตร เสร็จแล้วก็ปิดฝาไม่ต้องสนิทเนื่องจากจุลินทรีย์พอดเจ็ดเนี่ย เป็นจุลินทรีย์ที่ในการย่อยสลายจะเป็นสภาพที่ไม่ต้องการอากาศ นะคะ แต่ก็สามารถที่จะเผยอฝา ของถังหมักได้ ก็ คนให้เข้ากัน ปิดฝาไม่ต้องสนิททิ้งไว้ก็ประมาณเอาสักสิบห้าวัน แล้วในช่วงสิบก่อนสิบห้าวันเราก็หมั่นมาเปิดฝาแล้วคนเพื่อที่จะช่วยให้ส่วนผสมเนี่ยช่วยช่วยช่วยให้ผสมกันดีมากขึ้น ก็ทิ้งไว้ประมาณสิบห้าวันหลังจากนั้นก็ ก็ใช้ได้การที่จะดูว่าใช้ได้หรือยังเนี่ยมันก็จะ ลักษณะของการหมักแล้วมันจะ ทั่วๆไปก็จะเกิดแก๊สปุดๆขึ้นมาหรือว่า เป็น เส้นใยขาวๆเป็นแสดงว่าเชื้อนี่เจริญเติบโตดีนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ถ้าหมักแล้วมีกลิ่นเหม็นเนี่ยใช้ไม่ได้ แสดงว่าน้ำตาลไม่พอ ถ้ามีกลิ่นเหม็นเมื่อไหร่เนี่ยแนะนำให้เติมกากน้ำตาลเข้าไปเพิ่มแล้วคุณก็คนแล้วก็หมักต่อ นะคะอันนี้วิธีสังเกตง่ายๆ
การพิจารณาว่าสารป้องกันแมลงศัตรูพืชที่หมักสมบูรณ์แล้ว คือเกิดฝ้าจุลินทรีย์เจริญบนผิววัสดุหมัก หลังจากหมัก ห้าถึงเจ็ด วัน หลังจากนั้นฝ้าจุลินทรีย์จะค่อยๆลดลง ไม่ปรากฏฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หรือมีน้อยลง กลิ่นแอลกอฮอล์ลดลง ขณะเดียวกัน สารละลายมีสภาพเป็นกรด หรือมีความเป็นกรด เป็นด่างที่เรียกว่า พี เอช ระหว่าง สามถึงสี่ และได้กลิ่นเปรี้ยว โครงการวิจัยชุดการจัดการทรัพยากรที่ดินแบบบูรณาการ โดยเกษตรกรมีส่วนร่วมในพื้นที่ปลูกผักภาคกลาง ยังได้รวบรวมสูตรสำหรับการกำจัดด้วงหมัดผัก ศัตรูสำคัญของเกษตรกรผู้ปลูกผักไว้ด้วย
อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรเหมือนกับเป็นพระเอกของวงการผักนะสูตรกำจัดป้องกันด้วงหมัดผักนะซึ่งเกษตรกรหลายคนบอกว่า เออตัวนี้ใช้ได้ผลดีนะคะก็ลองลองลองมาทำดูว่า สูตรนี้ก็จะมียาฉุนกอยสดมะกรูดผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็เหล้าขาวน้ำส้มสายชู สี่ตัวนะก็ กากน้ำตาลนะคะ พอดอเจ็ด แล้วก็ แต่ละอย่างนี้ก็อัตราส่วนเหมือนกัน สามต่อหนึ่งนะหมักกับพอดอเจ็ดใส่ถังหมักใส่น้ำประมาณห้าสิบลิตรเหมือนกัน นะคะ สูตรนี้ก็จะพิเศษตรงที่ว่ามีเหล้าขาวกอยสดยาฉุน ตัวนี้เกษตรกรหมักแล้วเนี่ย ก็เอานำไปฉีดพ่นใช้อัตราส่วนในการฉีดพ่นเนี่ยน้อยลงหน่อยหนึ่งก็ประมาณสองช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรก็คือหนึ่งถัง นะคะฉีดพ่นเวลาฉีดพ่นเนี่ยขอแนะนำนิดนึงว่าวัสดุอินทรีย์ที่เราหมักเนี่ยเวลาฉีดพ่นอยากจะให้ฉีดพ่นในช่วงเช้าหรือตอนเย็น นะคะเท่านั้น จะจะได้ผลดีกว่าตอนกลางวัน เพราะว่า แมลงนี่ อาจจะต้องออกหากินตอนเช้าหรือตอนเย็น ถ้าเราฉีดพ่นตอนกลางวันนี้ก็แมลงก็หลบหมดแล้วอยู่ใต้ใบหมดนะคะอันนั้นคือเทคนิค
ดังนั้นการใช้สารเร่ง พอดอเจ็ด ที่ผลิตโดยกรมพัฒนาที่ดินจะสามารถทดแทนการใช้สารเคมีทางการเกษตร ซึ่งขั้นตอนการปฏิบัติไม่ยุ่งยากและยังสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมาก